โฟก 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 ฮัลโหล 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 เช็ค เช็ค ชิบ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ ฉันไม่มีเธอ เรื่องแต่ไม่มี เรื่องเก่าของเรา บอลอะไรอะ อ๋อ มันยากเลย อะ เออ อะไร โอ้ ฉันไม่มี จัง หาตุ๊กตา ชิป ว่าแต่ทำไมสตรีมสดมันจบแค่นี้ ทำไม น่าถ่ายเกมตั้งแต่ถ่ายเกมต้องถ่ายเกมอย่างนั้นเลยไง หยุดการสตรีมสดแล้ว ทำไม ครับ มีสองคนเล่นเกมไททัน โอเค เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ โอเค <laughs> จีน้องพูด
เอาลงแสดงมาไปลงแสดงมาไป
สตรีมสด เนี่ย <laughs>
สวัสดี
ใช่ดูดิ เนี่ยเล่นเกมสตรีมสด เฮ้ย สองคน เนี่ยมันสุดสองรอบละ เกลียดสดว่ะ มันมีเสียงวอกกี้เต็มๆเข้าไปนี่แล้ว <laughs> แต่อันเนี้ยมันตามไม่ทัน มัน7 นาที อ๋อ มาแล้วครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เป็นอย่างนี้ไปเลยครับเละมันเป็นอย่างนี้ แอค อาร์คเกมคัพเจอร์ นี่มันไม่ได้ สวัสดีนะครับ มีใครได้ยินกันไหมครับ
ยอดไหม ยอดเย็นไหม หรือยัง
วิดีโอเล่น ทำอะไรครับ อ๋อ ผมดูวิดีโอเล่นๆ ฮะ ฮะ ไม่รู้เลย เออ อ่ะก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะพบกับรายการ Boom Review Channel กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะไปเล่นเกม Attack on Titan นะครับ เดี๋ยวผมขอเป็นด่านนิดนึงด่านนี้มันเล่นยาก โอเคเราเอา The City ได้เลยครับ เอาเป็น Session Eden แล้วกัน แกเราจะมาแปลงร่างกันหรือยังกันนะครับ เราจะหาจุดที่จะ ตายยัง โอ้โห เท่มากครับ ไปเลย ตุ้ม เอ้ย เอ้ย โอ้ยใครนั่นใคร
ฮะ
จะซ่ากับฉันใช่ไหม อ๋อ อี จ๋อ นี่ เตะก็ได้ เดี๋ยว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  อืมอืม อืม you not.
ดูดูดู โอเค โอเค ก็สวัสดี
โหลดอะไร โหลดอะไร อย่ามาโกหก
เนี่ยอะไร
โอเค ไปอาบน้ำมันโหลดแล้วเน็ตมันช้าได้ไง
ฮะ
ชอบเอาเปรียบคนอื่นอ่ะ เออดึงเนี่ยคนอื่นเขาก็เล่นไม่ได้อ่ะ
เล่นไม่ได้ละเดี๋ยวทีหลังไม่ต้องเล่นไม่ได้จะเห็นตัวโหลดบ้างนะคนอื่นก็เล่นไม่ได้
เออเน็ตเล่นไม่ได้เลยอ่ะ
ก็โดนตอกกันเดี๋ยวแล้วชักออกเลยนะ
ก็สวัสดี
มันอ่ะโหลดไงแล้วมันก็ดึงเน็ตไปหมดอ่ะ
โอเค
เล่นไม่ได้อ่ะ
รู้ไงมันจะ
เออคิดว่าไม่รู้หรอกโกหกหลายรอบ เมื่อวานนี้ พี่หนูแบบนั้นแบบ
เดิน
ไม่เลยนะ
จำใจหรอ หาพ่อหาแม่หาล่ะ
โอเคไปอาบน้ำเร็ว มันถ่ายทอด แม่เดี๋ยวนี้
ปิดแล้วเนี่ย
อย่าเล่นกันเถอะอย่าโหลดอย่าโหลดอย่าโหลดอย่าตัว ถ้าจะโหลดก็ค่อยโหลดตอนมันนอนมัน หมดจะแยกกันหมดแล้วยังพี่